F9 สวัสดีครับ พบกับรายการ FMG TV กับ Hero of New World โคตรเร็วนะ วันนี้ก็มากับ น้องของผมคนเดิม นี่ครับติน MTK แล้วก็ รองแคนหรือหัวแคนผมนี่เอง นี่ครับ แล้วก็ไปเจอกันในเกมครับ แล้วครับ มาพบกันในเกมครับผมเล่ม Electrician อาจจะเพิ่งกีฬานสิ
คุกกี้รัน
แล้วน้องผมก็อารุณา
เฮ้ยแหลก อะไรวะเราได้เกเซียสเมื่อกี้
อัลติเมทด้วย
แหลก
แล้วก็ ลองแคนผมเล่นเพจไรเดอร์ครับที่ติ๊กเอาไว้ ก็กระตุกพอสมควรเลยนะครับ จังหวะนี้ ก็สักครู่ครับแล้วมันก็พบกันในเกมอ่ะ ผมยังไม่ได้ฆ่าคีสักตัวเลยครับ
เจอคุกกี้รันนะครับ
โอ้มันไปเวล2แล้ว
เฮ้ยมันหน่อยแล้วว่ะ
โอ้ผมว่าจะรีซะหน่อยครับ ตัวนี้ก็ผมได้สุ่มมานะครับ กระตุกพอดีครับช่วงเลือดตัวเอาว่าเชียงรัวตัว
เราก็เล่นไม่เป็นด้วยซ้ำ แต่ตัวแก๊งนี่ดีนะเว้ย
มาครับ ไม่กลัว กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกหนา
ก็กลัวที่ไหน
จะ
มันตายแน่ๆเลย
ความกระตุกของท่านครับ ช่างเป็นเทพเหลือเกิน โอ้
ตัวอะไรมันฟาร์มวะ เออเดโวอยู่กับเดโวหรือเปล่าวะ เอออยู่กับเดโว เดโวในป่า
เดโวในป่า
นี่ มันจะต่อเราไปถึงไหนวะเดี๋ยวได้รู้เรื่อง เดี๋ยวได้รู้เรื่องกัน อึบ อึบ นี่ อึบ อึบแล้วครับ อึบ <laughs> อึบตลอดเลย
วิเดโวไม่อยู่ว่ะ อ๋อเพิ่งมา
เดโวอยู่ข้างบน
เมื่อกี้เพิ่งสแกนแมปไป
เออร้อนนะติน ร้อน
ข้างล่างแม่ง
นี่ มันตอดรุนแรงมาก อ้าว เชอรี่ป๊อปเปอร์ หัวแคนผมโดน เอ้ย ลองโดนตลอดเลย ชอบเสีย first blood นั่นเอง ไปล่างแล้วนะ
แม่งมาเล่นเดโววะ
ด็อกเตอร์ไปล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
อ๋อแม่งมาเล่นเดโววะ
โอ้ติดเฮด
นี่ เราปาบ้องข้าวหลามไว้
โอ้โห
อ๋อ
มังกี้มา
เลเวล6แล้วเหรอ
เบล6ตอนฆ่าเราเมื่อกี้
ติดเฮดด้วย
ติดเฮดด้วย มังกี้รู้สึกจะมากลางออกขวดแบบนี้ ความกระตุกนี่ได้โลจริงๆครับ เอ้ามีใครอยู่ล่างเหรอ เอ้าโดนลุม โดโกที่ไหนเกรงใจหรอกหนาเสียไปอีกแล้วครับหนึ่ง แม่จะ
ใครเสียวเอาอะไรอ่ะ
ฝั่งเราเสียไปหนึ่งแล้วเราเอาไปหนึ่งเอาแล้วใครได้หนึ่งนะ
เพจไรเดอร์
เหรอ
เราช่วยเพจไรเดอร์ไว้
ปึ๊บ ปึ๊บ สร้างความได้เปรียบของในเลนครับ
ก็โดน
เราไปสแต็กคลิปฮะกูโดนดึงก็อย่าให้มันดึงเสีย
ดึงอีกว่ะ มันฮุกเร็วมากอนุนาดึงไม่ทัน
ศัตรูหายไป
โอ้โหออกไม่ทัน นี่ก็คลิปตัวใหม่นะ ต้องกล่าวกันให้ทราบนะที่นี้
มันแก๊งไหนซิไม่เข้าไปป้อมเลยเนี่ย
ศัตรูหายไป
อย่าออกจากพนักป้อมสิ
ศัตรูหายไป
ว่าได้เวลดิ
กลาง เอากลางตายอีกแล้ว เอาลืม หมดแต่ดูเวลา เออยังไป โอ้หมดแต่ดูเวลา fail top fail on the week ลืมเวลาลากคลิป
อะไร
โอ้กระตุกเหลือเกิน เอากลางหายไป
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
Electrician เป็นตัวหนึ่งที่ถึก ถึกจริงๆครับถึกจริงๆ ถึกจริงๆโอ้โห
ถูกมากครับไม่ได้ไปซื้อวาร์ปครับ
เลือดหมดหลอด
เพราะอะไร แม่งก็เดินออกจากป้อมเลยเนี่ย
ตานี้ด็อกเตอร์จะโชว์โหด เราจะพลิกกลับในด้านไหนกันแน่
เอาเฮก
ผมต้องไล่แกงนะครับ จังหวะนี้
เดโวหาย
ด้วยความ
เดโวหายนะ
เดโวดึงไปแล้ว
นั่นไง
เดโวดึงไปแล้ว
แล้วก็ไปแล้ว โอ้โหอย่างรวดเร็วครับเมื่อกี้กล้องจับด้วยเดี๋ยวดึงโหดครับตานี้ เราจะพลิกแทนท่าไหน
ตะแคงครับ
<laughs> โอ้ ตะแคง ข้างบนก็เอายากกันเลยกินนิ่มไม่ได้ เอาว้าผิดโห top fail on the week ลื่น
มอนมันได้คิวสักคิวอะไรเนี่ย
เราตายไปหนึ่งแล้วกันล่ะ <laughs> เราได้คีย์14ตัวเถอะถึงอยู่กลางแป๊บเดียว
กลางไปล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
มาทำอะไรนักหนาวะกระจ่าแม่ง
ในป่าเรา
มากงมาแก๊งนี่เอง ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับจังหวะนี้ครับลากคลิปไอ้คลิปตัวนี้มันไม่ติดเว้ยจริง
เอาตัวไอ้เนี่ย
ๆสวยแล้วไง
ปลอม
อ๋อตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอม ตัวจริงอยู่แถวนู้น
เพจไรเดอร์หมดหลอดจริงๆครับ
ตัวจริงก็อยู่กลางนะ
เออ พอ
เอางั้นก็เอาดิข้างล่างอะรอ
เราหัวมอนอะ
You're still trying.
อะไรอะ
เอาเป๊ป
เล่นดิเอาดิ
วิ่งไม่ทัน
เอาดิ อ้าวไอ้เหี้ยไหนว่าตัวจริงอยู่กลางไงไอ้เว้ย รอกูอีก
เราก็ไม่รู้ว่าเห็นมาสองตัว
เฮ้ย
เออแล้วอยู่กลางนี่แย่ไม่ออกเลยตีไม่ทีไม่รู้ตัวจริงตัวปลอม
นี่หนึ่งที ผิดท่าตะแคงครับ
เอาเนี่ยจะปากวางแดงแรก
เพจคาริเออร์
ได้ปักวางแดง
เพจคาริเออร์เอาไม่โดนเดา โอ้ท่าสามมันระยะสั้นเหรอโด
ตายไปแล้ว
กระตุกท่าตะแคงจริงจริง
แปะเอ้ย
โอ้โหเมื่อกี้กล้องไม่ได้จับครับ เอาหน้าปลา
มินิแมปก็ดูได้ครับเมื่อกี้
กล้องไม่ได้จับครับจังหวะเมื่อกี้
อ่ะ
มันมีเดโวอยู่อะ
มันมีเดโวอยู่อะ
มันมีเดโวด้วยระวัง
หัวแลมาห้ามา
เพจ
เนี่
ตรงเนี้ย
ให้หมดเลย
ยอยู่ตรงเนี้ย
โหแรงเหลือเกิน damage
เมื่อกี้ครับตายครับปอก
มังกี้ไม่ตายครับโห
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายกดขวดเลือดทัน ได้กระอักเลือดอ่ะง่ายๆเลย
ศัตรูหายไป
Hey, one of your structures is under attack.
เอาด็อกเตอร์เอาด็อกเตอร์
อะไรวะ
ไปแล้วระวังนะเก็บ rune ไปแล้วด้วย
ศัตรูหายไป
เอ้ยบนระวัง นั่นไง
อะไรวะ
อันที่เอ้ย stun สวย เอ้ยดิบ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 หลบดิบหลบอย่าได้
ยีน่าพิโต
โหเดโวก็เดินแก๊งล่ะระวัง จะพลิกท่าตะแคงแล้ว ท่ายากท่ายาก
แล้วเราไปตามล่ากันเถอะ
ตามหน้าอะไรแล้ว เอาตัวไหนลงบ้างวะ บนเตรียมล่างล่างล่างถอยหลังป้อมเลยด็อกเตอร์หายอีกแล้ว
Hey, one of your structures is under attack.
เฮ้ยหลังเข้าเดโว
ไม่มีใครจะเห็นนะ
เดโวแล้วไง
กึบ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 
เฮ้ยในบ้าในบ้าช่วยเพื่อนหน่อยฮึบฮึบฮึบ
อึบอึบ
ป้า โอ้โห ทำไมต้องให้กูตายเดี๋ยววะ
โทษทีโทษที skill ไม่ค่อยแรงอะ ต้องบอกเพื่อนกันได้แบบนี้
กี้แม่งรอล้าเลยมึงเดี๋ยวมึงคอยดูสักพักมังกี้แม่งจะรอล้าด้วย
ใช่ไหมล่ะ
ระวังระวัง ล่างโดนท่าตะแคงอีกแล้ว
เฮ้ยมึงเชื่อกูเดี๋ยวมังกี้รอล้าเดี๋ยวมึงดู
<laughs> ไม่ มีปัญหาในทีมครับไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องปกติ
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวกูจะไม่ช่วยให้ดู
ไอชื่อเนี่ยกูเจอมาหลายเกมแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวตบหัวทิ่มเลยนั่งข้าง
ขอเก็บขอเก็บ
โอ้โห
เอาขวดไป
damage มึงก็ไม่แรงแล้วมึงจะเอาไปทำไมวะ
เอานะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
<laughs>
มึงนี่
ชิบหายได้ยินไหมนะข้างล่างของกำลังเสริมอ่ะ
ไม่ได้ยิน
เข้าปะทะตรงนี้
โอ้โหแล้วชิบหายบนสามตัวเลย
เฮ้ยเป๊ปไม่กลับ
เอาล่างแล้วค่อยขึ้นไปบน
มาเอาขวดเอาขวดนั้นมาเออสวยเข้าเลย
Hey, one of your structures is under attack.
หายหมดเลย
เฮ้ยไปเดอร์ไล่หน่อยดิเออ
หายหมดดิ หายหมดดิ นั่น
นะ เอ้ามึงจะหนีทำไมแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น ตายเลย พลิกท่าไหนจะพลิกท่าไหน
อ้าวกูหลับที่ตา
สวย
อะไรวะ
โอ้โหหมด
Hey, one of your structures is under attack.
อนาคต
ล่างดันเลยล่างดันเลย
สี่ตีมาเลยว้าไปบนมา
ดันเลยดันเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้โห หาย
ตายคู่แล้วมั้งกูดูท่า หาย <laughs> ไปยิงไว้เออยิงไปเรื่อยๆเทคไรเดอร์ หันมายิง
Hey, one of your structures is under attack.
เออเยี่ยมอ้าวหลับ
มังกี้มังกี้มังกี้เอาขวดมา
เออเอามา
เฮ้ยมังกี้เมื่อไหร่จะเกิดวะมังกี้อะไรไม่มีขวดเนี่ยเอามีนี่หว่า
เออ เกิดห้าเกิดไปสองรอบแล้วที่หาย
อะไรวะ
โอ้ผมเกิดไปห้าแล้วเนี่ย
เอาไว้เอาไว้แพนด้าแพนด้าแพนด้า เอ้ยเนี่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 ย
เห็นด้าบ้าอะไรเห็นข้างๆไหม
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเอออะไรเงี้ยเท่านั้นไป
Hey, one of your structures is under attack.
สวยงามสวยงาม หมดแค่นี้
ไป
หมดไฟแล้วหมดไฟแล้ว มาติน
อ้าวหลับ
โอ้ได้แค่นี้
เออสวย เล่นแม่งโมโม่ตัวๆกันเนี่ยที่หายยิงเข้าไป ระวังมันดึงกระชากแดก
มาตินหนี
นั่นน่ะบอกแล้วว่ามันจะดึงกระชากแดก
โอ้โห ไม่มีละ
ไปยิงเข้าไปเออยิงเข้าไปเพชรไรเดอร์ซิ่ง
ยิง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 โอ้โหเละเละเละ
เพชรไรเดอร์ซิ่ง ไรเดอร์ไม่มีซิ่งวะ
เละเละทีเละ
เละเละ
ไรเดอร์แฉะก็ได้เอาแฉะ
ยิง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 
โอ้หายเลือดเต็มหลอดมานาเต็มหลอดมันจะวิ่งไปไหนเพชรไรเดอร์
ยิงยิงยิง เอ้ยสวยงามว่ะ
เออ
โอ้ย
แจ้งเกิดก็ได้วะ
เฮ้ยเห็นว่าคนไทยบินได้ครับ
ไอ้สหคนไทยว่ะ ผมว่าต้องไปตุ๋ยป้อมสักคนสองคนแล้วล่ะแล้วค่อยว้าออกมา
รอกูเกิด
แซนไง
รอกูเกิดก่อนเถอะมึง
แซนตรงไหนแล้วแซนมันมีที่ไหน
เฮ้ยเขาลุ้นมึงเขาไม่ได้ว่ามึงเขาลุ้นมึง
<laughs>
เออมึงอยู่ในสถานการณ์เขาลุ้นมึง โอ้ไอ้นี่ก็โอ้ทีน้อยใจวะ
แหม มึงแคร์มาให้กูเล่นเลยก็ได้มาเดี๋ยวกูเล่นให้ ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ด็อกเตอร์อีกละด็อกเตอร์อีกละ
เอาลิกเปิดเลยนะเอาไอ้เหี้ย
ulti สวยว่ะ เอาเกี่ยวหนึ่งตัวแล้วเกี่ยวหนึ่งตัวแล้วยังไงยังไง ยิงมันดิ ตัวหนีไม่ได้นะ
โอ้สัตว์กูยิงแจ้งหรอกไม่ใช่อย่างมึงไอ้เหี้ยยืนแต่เลน แหม กล้ามาพูดนี้
บืดกล้องจับไปโอ้เฉียวเฉียว3 มิลนะเดิน โอ้โหครับ
ไม่เป็นไรเกมนี้กูโหดสุด
หวยกระจอกไอ้เหี้ย
มาตินทำไม
ไม่ต้องเถียงกันเกมนี้กูโหดสุด
ไม่ป้อมอ่ะ ป้อมล่ะ โอ้โหไม่มีใครเอาป้อมเลยเว้ย
ยิ้มไง
คลิป ช่างกล้าพูด
จะเป็นยิ้มมันอ่ะ
บึ้ม อืม อืม อืมโอ้ยทำไมกระตุกอะ
หวยแค่แตกแค่นี้ทำมาเป็นปากดีไอ้สัตว์ลูกหมา
เจนเจน
เออกลางหรือตรงไหนดีวะ ไม่เห็นได้แม่งก็จะได้ BKB แล้วมันนี้ด้วยไม่พอ
มันกระจอกไงควาย
ไอ้กลางโดนละ
นี่นะ
วิ่งเก่งกับกูบ้าไอ้ควาย
เออนะคุย
ปากดี ไอ้ว่ะไอ้เหี้ยถ้าแตกแค่นี้ทำเป็นปากดีอะกู
โอ้โหลดเลือดลดเลือด
อย่ามาใกล้ดิอย่ามาใกล้ดิ
โอ้เลือดแทบหมด แสบจริงๆ จังหวะนี้ครับ อึบอึบเกือบอึบแล้วแม่ ชอบเล่นเสียวๆอ่ะ นี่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  ด็อกเตอร์หลุดนั่นเอง
เฮ้ยทีมมันหลุดตัวหนึ่งอะ
ลูน่า
โอ้ยไอ้ก็เสียงรำคาญเลยเหี้ย จะล่อนมาทำไมเนี่ย
<laughs> เสียงบึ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 ง ใครอยากฟังก็ผมจะเงียบให้ฟังครับ <laughs> เราคามจะตายห่าวดิ มาที่ผมดีกว่า ค่า2ตาย4 Assist ไป6สกอร์รอง clan ผมครับ435แล้วก็น้องของผมก็136ครับเป็นสกอร์ปกติของ support อยู่แล้วครับ ที่ออกแบบนี้ครับบึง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 อยู่ นึกว่าพึ่งดิน เป็นเทน <laughs> ก็ใช่ เมื่อไหร่มันจะมาว่าบึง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 อยู่นะ อ่ะงั้นตัดคลิปไปสักครู่เลยครับ เอาตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บผมจะได้ Helm of the Black Legion ครับ อ้าวหยุดอีกแล้ว มาติดต่อ โอ้โห บึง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 
อ่ะไอ้เหี้ยนี่เอาอีกแล้ว
ตายอีกแล้วนะ
<laughs> คราวนี้ทีมมัน <laughs> คราวนี้ทีมมันบึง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 อยู่เฮ้ยต้องบวกแล้วว่ะจังหวะเนี้ยต้องบวกแล้วว่ะ ยังไงวะ
เทเบิลมีบิง
มีวิ่งเหรอ เออ
เออมีบิงแล้ว
ระวังระวังกันนั่นนะ
ไอ้แพนด้ามีบีเคบี
ไอ้เป็ดเฟ่ไม่ได้ดูของ โทษโทษโทษท่านนั่นนะ หลังป้อมเลยหลังป้อม
น่าจะบวกน่าจะพอสู้ได้แหละพูดถึงอะถ้าไม่โดนเป็นกลุ่มอะ
EKB กลัวอะไรทีเรามีมังกี้
มังกี้สเวลเซฟจริงดิ
หา เหี้ย
<laughs> โอ้
วิ่งบนวิ่งล่างแก๊งอยู่คนเดียว
เข้าใจเข้าใจ
แถมไม่ใช่ว่าได้ค่านะที่หายโดนลาดค่าหมด
<laughs> ทำใจครับทำใจ ได้อย่างเดียวจังหวะนี้
Let's get it on.
รีบรีบรีบ
เอาละครับ
ไปเลยไปเลย เออเสียงมึงเองนั่นแหละมึงไม่ต้องมาลำคาญนักที่หาย
มาละ
วิ่งวิ่งวิ่ง ไปเลยเข้าแม่
เอาแม่ง
มันหลุดอะมันหลุดอะ
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ได้แล้ว
เอาเข้าแล้ว
ไปดิ ตามดิตามดิ
เอาดิเอาเฮ้ย โอ้โหตายเป็นกี่เมฆจริงๆดิผมตัวแท้งเลยเนี่ย มังกี้ ยังไง แล้วไปกดรีเจนตอนป้อมตีนะบ้าวะอ่ะ <laughs> โอ้โหจริงๆเนี่ย
เอาเฮียกูจะตายกูต้องกดเพิ่มก่อน
Destroyed a Hellborn Tower.
เข้าใจจังหวะรวน
ที่หายไม่กดอีกว่าตาย
เดี๋ยวทำไมตรงนี้มีเสียงบึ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 ง
ดันไปเลยดันไปเลย เดี๋ยวดันล่างให้
เคแยกดันแยกดันเลย ไปด็อกเตอร์ไปอยู่อ่ะยังไง
ยังไงด็อกเตอร์กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วมาแป๊บเดียวแล้วก็พอสอีกแล้วครับ ก็ต้องรอกันต่อไปครับเพราะว่าตัวความหวังของทีมอย่างเลนกลางคือด็อกเตอร์รีพอสเตอร์
อีกแล้วไอ้เหี้ยกูรำคาญอะไรมึงเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮฮาเฮฮา
มึงด่าสตาร์วอร์มันมึงจะไปรำคาญมันทำไม
จะเป็นเทรนด้วย
เบนเทนนะเว้ยชิบหาย
เฮ้ยชิบหายจริงๆ
ไอ้เหี้ยนี่บ้าการ์ตูน
โอ้หนึ่งวิจะเกิดให้เกิดเถอะ โอ้ยเดี๋ยวหยาบเราหยาบเยอะไหม เราหยาบเยอะว่ะ
Let's get it on.
ต้องขอโทษเลยนะครับลืมไปว่าอัดเกม มันเป็น feeling โทษที
เหี้ยป้อมเนี่ยชิบหาย โอ้โหดูกูยิงดูกูยิงอือหืออือหืออือหือ
ได้สองป้อมแล้ว
ตัวครับตัวไกลสามแล้วตีไปแล้ว
ว่าแล้วทำไมมันเล่นกันจังแม่งเกลียนไอ้เหี้ย
บอมแตก หรือแตกแล้วเป็นของ อารูน่า
Have destroyed a Hellborn tower. Hellborn tower.
แตกพร้อมกันอีก โหเงินเด้งว่ะ
ไปหามอนดีกว่าตัวจันไรกำลังขึ้นไปหา
เราลิงไปเก็บของด็อกเตอร์ในบ้านเลย
ห้าวห้าวเดี๋ยวลิงตาย
มอนเรากำลังขึ้นไปหานะ
ไม่ต้องมาหรอก
มันพกวาร์ปไหมน่ะ
ไม่
พกเลยจะพกเลย
เอ้ยข้างบนระวัง
เฮ้ย เฮ้ยได้แดกขี้ไป
เกือบไปมึง กลับสิมึงจะอยู่ทำไม
มอนเอาดิ
โชว์เซียนน่ะโชว์เซียนติดแดดติดแดด
กูเห็นภาพตัวอย่างใช่ไหม
มันไม่เอา
ไม่เอา
โชเซียนขี้เดี๋ยวมันมากันเป็นร้อย เอ้ยกลาง
Hey, one of your structures is under attack.
ไปกลางด่วนเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ลงงั้นแหละลงเลยเล่นเลยเล่นเลย ติดแดดอยู่ติดแดดอยู่ ติดแดดอยู่เข้าเลยเข้าเลยติดแดดอยู่ มันขี้คอมโบมั่วแล้วสึก โอ้โห Assist หน่อยไม่ได้
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
You're still trying.
เมื่อกี้บอกครูดาวอะไรเสร็จกูใส่ก่อนไง
มึงดู
<laughs>
ฆ่ากี่ตัวกูไม่เคยได้ฆ่าเลย
ยอมแล้วยอมแล้วยอมไหม
โอ้โหกูอยากจะร้องไห้
<laughs> อย่าอย่า อย่าเพิ่งเศร้าอย่าเพิ่งเศร้า
จันมันวิ่ง
ดันไปเลยเฮียเกมอย่างเงี้ยที่หายสวยได้ค่า2ตัวแอสซิส8 เย็ดเท่
เลี้ยงก่อนดิโอ้โหบอกเลี้ยงก่อน
โอ้โหมาไม่ได้อะจังหวะนี้ครับ ต้องเงียบผมเงียบนะครับเพราะว่าก็อาจตอนคืนนะแต่เป็นบ้านที่ไม่ค่อยอยู่ในชุมนุมเท่าไหร่นะบ้าน
งอนเว้ย
ชุมชน
ชุมชนชุมนุมก็เหมือนกัน
เฮ้ยแพนด้ามาไงวะ
เฮ้ยแล้วเพื่อนโดนแล้วใช่ไหม
แพนด้าพีเคเหรอ โอ้แพนด้าวิ่งวอล์ก เล่นแรงเลย
ยัง
เอาแม่งเลยแพนด้าแม่งจะสโลว์ให้หรอก
เปิดดีแล้วยิงคีป
เข้าแม่งเลยเอ้ยนั่นๆข้างหลังหลัง เอ้ยชุบบอกให้รีไม่รีบอกให้รีไม่รี
โอ้โหเก็บต่อย
เอาเหี้ยตายเลยกู
อ๋ออันนี้ก็หิวเกิน
เก็บต่อยหมัดเดียว
โดนมันโยนออกมาไอเวน
อันนี้ก็เลือดน้อยจะซ่าเหลือเกิน
อ้าวเชี่ยไม่เหลือเลือด
The Legion have destroyed a
จริงๆ
เฮ้ยมันอยู่ในสายเลือด
Hellborn tower.
ไม่มีด็อกเตอร์จังหวะป่วนไม่มีเลยครับจังหวะนี้
คุณจะเห็นอะไรผ่านหน้าไป
จริงๆจะรีเว้ยแต่
คีบทั้งหลายจงเป็นของข้า
มังกี้บอกไม่รีไม่รีมังกี้บอกกูเมื่อกี้นะ
โอ้ โห โอ้ยเดี๋ยว
ชาครีมให้
มันสแมกดาวอ่ะ
ข้างหลังเพื่อนหมด
มันสแมกดาวอ่ะ
สแน็คดาว
สแมกดาวแม่ง ติดฟัน ได้แล้วครับ ของเกือบฟูแล้วจังหวะนะ ผมจะเอาเฮ้ยโอ้โหวิ่งว่าวไม่น่าไม่น่า
ดึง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 แปะ
เจ็บจริงๆครับเจ็บจริงๆนั่นแหละ มันสแมกดาวอ่ะหยามมากเลย หยามหน้าเราอ่ะ 25 skill เอ้ยสกอร์จะมา skill อะไรหรอสกอร์ค่าไม่กระดิก แต่สกอร์ assist นี่เพียบ ก็ขอโทษนะครับไม่กระตุกครับก็ไม่ใช่บ้านผมนะครับบ้านญาติ แต่ผมก็เอาคอมมาด้วยก็เล่นด้วยนั่นเอง Electrician นี่ไม่บอกมานานแล้วจะเท่าไหร่ถึงจะใช้เท่านั้นก็เหอะผมก็อ่านไม่รู้เรื่องอยู่ดี skill มัน น่ะหมดละ ติบ ผมยอมจริงๆว่ามัน
แม่งป้อมบนยังไม่แตกเลย
เอาหน้า โอ้ป้องกลางเรายังไม่แตกอ่ะเป็นไปได้ว่ะ
เก่งไง
เฟ่มากเลย
ดีนายป้อมแม่งเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตีไว้ให้เหลือหนึ่งทีตีไว้ให้มันเหลือหนึ่งทีหน่อย มาตีเอามาตีตีมาตีตี โอเคโอเคพอพอพอ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แม่ได้ป้อมบนอีกแล้ว
โอ้โหคลิปอร่อย
ตัวไหนยิงเข้ามาตบปังตาย
ถ้ามันหน้าด้านนะเราวิ่งเข้ามาแล้ว อันนี้มันไม่มีความหน้าด้านนะ ตบทิ้งไหมติน ตบทิ้งไหม
ไม่น่าจะเป็นเจ้าของมั้งลองตบดูมั่ง
ตบเลยตบเลย
ว่าเราตบดิ
สัตว์เลย
เอาบอกให้ตบของทิ้ง
ไม่ตบของทิ้งหรอก ตบได้ของเราตบได้
เอาที่กลางอะรออะไรแล้ว
อ๋อ ไม่รอแม่งแล้ว
คุณเห็นอะไรหรือไม่
นี่เลยนี่เลย นี่เลยนี่เลย คนเดียวเลย ผมไม่ตายว่ะ นี่สโลให้สโลให้ฆ่าเอง ฆ่าเองเลยมังกี้
มีคลิปดีกว่า ไม่เหรอได้พาวาร์ปแล้วทำไมเหรอ
อย่า
โอ้โหเย็ดเก้ดูดช้าจัง
ไม่ทันแม่งเอ้ย
กูหลับอีกแล้ว
เอาตัวนี้ก็ได้วะ โอ้ กลับแป้งแล้ว
Could you repeat the safe word?
โอ้ยคำหยาบบานเลย
เหี้ยไม่เปิดแล้วกูรอรัดดีกว่าที่หาย
โดนเพปตบตลอดเลยนาย
แม่ง พวกรัดหมด
แอวแอว
ในเฮกยังดิน มันตีไม่ออกเฮกเหรอ
เราออกอะไรล่ะ
เอาของระวางดิ เราจะตีทิ้งให้ดู
Oh,
อ้าวชนะเลย
oh.
อ้าวบายบายครับ
Legion wins.
มอนดู เห็นได้
ดูอะไร พึ่มฟ
เช็คแมปิ
วหน้าจอไปไม่ทันหน้าจอไปไม่ทัน <laughs> ฮึบ โอ้โหกระตุกด้วย
ไม่มีว่ะ ไปละ
ไปแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า
คุกกี้รันครับ
พบกันใหม่ในคุกกี้แลนด์เอ้ยคุกกี้แลนด์บ๊ายบาย
แอดมาเต็มเลยวะรำคาญละ